สวัสดีครับ ร้าน SK Shop นะครับ วันนี้ผมมีกล้อง Discovery นะครับ สินค้าของทางร้านเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น เอช ที นะครับ สี่สิบหกคูณสี่สิบ เอส เอฟ นะครับ FFP นะครับ อ่า รุ่นนี้เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับ นี่ครับ สินค้าของทางร้านเข้ามาแล้วนะครับล็อตผลิตล็อตล่าสุดเลยนะครับ ปลายปีนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของตัวกล้องกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่น เอช ที นะครับ สี่สิบหกคูณสี่สิบ เอส เอฟ นะครับ กำลังขยายอยู่ที่ สี่ถึงสิบหก เท่านะครับ ตัวนี้ท่อกล้องขนาด สามสิบ มิลนะครับ ความยาวอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม มิลนะครับ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม กรัมนะครับ นี่นะครับ เราไปดูในส่วนตัวกล้องกันนะครับ งานสวยนะครับตัวนี้ นี่ครับ มี คิว ซี มาจากโรงงาน มี Serial Number นะครับ รับประกันสินค้าของแท้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้มาพร้อมฝากระดกหัวท้ายเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ขนาดท่อกล้อง สามสิบ มิลนะครับ ตัวกล้องนะครับ เป็นแบบปรับนอกนะครับ สามารถ set zero ได้นะครับ นี่นะครับ ดึงขึ้นมานะครับ หมุนปรับได้เลยนะครับ แล้วก็ดันลงไปเพื่อล็อกนะครับ นี่นะครับ เพื่อล็อกนะครับ ตรงเนี้ยเป็นปรับหลานะครับ ด้านข้างนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่แปดหลานะครับ หมุนขึ้นไปจนถึง ห้าร้อยหลานะครับ แล้วไปจุดสุดที่ infinity เลยนะครับ นี่นะครับ มีวงล้อปรับหลาตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ วงล้อตัวนี้สามารถถอดได้นะครับ แล้วก็หมุนฝาตัวนี้ออกมานะครับ เวลาใส่ก็เหมือนกันนะครับ หมุนฝาตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ก็ดันเขาออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ จะใส่ก็หมุนให้ลงล็อกนะครับ แล้วก็หมุนฝากลับเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องสายตาสามารถปรับด้านหลังตรงนี้ช่วยได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตายาวปรับตรงนี้ช่วยได้นะครับ ถ้าเราไม่มีปัญหาเรื่องสายตาก็หมุนกลับไปเข้าไปให้สุดแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวกำลังขยายนะครับ เริ่มต้นที่สี่นะครับ ถึงสิบหกเท่านะครับเพื่อนๆนี่นะครับ หมุนปรับได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับน้ำหนักเบานะครับ งานสวยนะครับ ครับ เรามาดูในส่วนของตัวเส้นเล็งของจริงกันนะครับ ตัวนี้กำลังขยายอยู่ที่ สี่ถึงสิบหก เท่านะครับ ตอนนี้กำลังขยายอยู่ที่ สี่ เท่านะครับ เส้นเล็งแบบ FFP นะครับ ขยายตามซูมนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆปรับขึ้นไปจาก สี่ เท่านะครับ จนถึง สิบหก เท่านะครับ นี่นะครับ ตัวเส้นเล็งเขาก็จะค่อยๆขยายตามขึ้นไปนะครับ นะครับ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบหก เท่านะครับ เส้นเล็งแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ มานี้เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ชัดๆนะครับ เขาก็จะมีตัวเลขนะครับ ไว้เรากะระยะของตัวกระสุนตกได้ด้วยนะครับ ตรงกลางก็เป็นจุดมินดอทหนึ่งจุดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เส้นเล็งคมชัดนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น FFP นะครับ ขยายตามซูมนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ครับสำหรับตัวกล้องนะครับ สินค้าที่จะมีแถมไปกับตัวกล้องนะครับ ก็จะมีตัวท่อบังแสงนะครับหนึ่งตัวนะครับ หมุนใส่ด้านหน้าได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวขาจับกล้องนะครับหนึ่งคู่นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขา สิบเอ็ด มิลทรงต่ำทรงสูงนะครับ หรือว่า ยี่สิบ มิลทรงต่ำทรงสูงนะครับ จะเป็นน็อตสี่ตัวแบบนี้นะครับ ของทางร้านนะครับ แข็งแรงนะครับ แบบนี้นะครับ มีไปให้หนึ่งคู่นะครับ ตัวระดับน้ำนะครับสำหรับรัดท่อกล้องดูระดับนะครับ ตั้งตั้งกล้องนะครับ ตัวนี้นะครับ มีแถมไปให้หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้มูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ ทางร้านแถมให้ฟรีเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว AT.LASER นะครับ เป็นเลเซอร์เล็กไว้ชี้เป้านะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ทางร้านขายอยู่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไซส์ในทองเหลืองอย่างดีนะครับ สามารถปรับตั้งได้เหมือนกล้องเลยนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ในชุดจะมีตัวประแจแถมไม่ให้นะครับ มีฐานให้พร้อมครบชุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาททางร้านแถมให้ฟรีเลยนะครับ นี่นะครับ งานอย่างดีนะครับ นี่นะครับ เป็นแสงสีแดงนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไว้ชี้เป้านะครับ เพื่อนแบบนี้นะครับ แถมให้เลยนะครับ ตัวกล้องนะครับ สามารถสลับรางได้นะครับ อ่า สามารถใช้ได้ทั้งราง สิบเอ็ด มิลและ ยี่สิบ มิลนะครับ สามารถไขน็อตสองตัวนี้ออกมาสลับรางได้นะครับ ตอนนี้เป็นราง ยี่สิบ มิลอยู่นะครับ ถ้าเกิดสลับอีกฝั่งหนึ่งลงมาก็จะเป็น สิบเอ็ด มิลนะครับ ตัวนี้ทางร้านแถมให้ฟรีหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ ทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ ของครบคู่มือ แล้วก็ตัวผ้าเช็ดเล่นหนึ่งผืนนะครับ มีให้ครบแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจสินค้าสามารถทักไลน์หาผมได้นะครับ นี่นะครับ ไอ ดี Line แอท พี ซี พี สมคิดนะครับ ไอ ดี Line ผมนะครับ ด้านล่างคลิปนี้ผมจะปักลิงก์ไว้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดมาที่ลิงก์แล้วก็จะเด้งมาที่ไลน์ของผมได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ